สวัสดีครับข้างหลัง
ยังมีแค่วางเกาไม่มีมือเกาเอง
เอาเอง
คันหลังก็เกา
นี่ไป อยู่ในลิฟต์
ชั้นสี่
ชั้น 4ครับ
แล้วทำไมชอบชั้นสี่จังเลยเนี่ยฮะ
ออกไป ไม่ชอบชั้นบนเอาไปแค่นี้เอาแค่นี้พอ
เราชอบชั้น
410พี่เปาดู จับนี้ให้แม่หน่อย
มาพี่พัดจะดูป้ายว่ากุญแจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะดู
410ไป
เอาเลย
เอา
ทางนี้ทางนี้ เร็วเร็ว
โอ้ยมา
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
ที่หนึ่งศูนย์
เอาเดินเข้าไปเร็วๆ
อยู่ไกล โอ้ เอาอะไรเช็ด
ไปก่อนเดี๋ยวค่อยอย่าไปดึงของเขาเข้าไป
โอ้
ถอดรองเท้าสิท่าน
สวยอ่ะเลยในหลักที่จอดรองเท้าตรงนี้กัน
จอดตรงไหนก็เอาเลย
ไปล้างมือดีกว่า
ไปจัดการตัวเองก่อนเดี๋ยวป้าจะชิดเตียงก่อน
ป้าอย่าเพิ่งคิดเตียงเดี๋ยวน้องจะตกแต่งอันนี้ก่อน
นี่ครับ
ป้า
มาเดี๋ยวเราได้ออกไปกิน
ตรงนี้
จะไปกินข้าวอีก
ข้าว
ไปล้างมือ
นี่ครับโห
ปวดฉี่ไปฉี่ให้เรียบร้อย
นี่
เอา
ฉี่มันหลุดแล้ว
อ่ะ ล้างมือ อย่าพึ่งนะครับเอามานี่มานี่ออกมาก่อนนะครับ
ไม่ เอาอะไรไปแช่ตู้เย็นบ้านดูหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องโอ้สำรวจครับ ไม่มีไม่มี
ไม่มี อะไร
เราค่อยเอาน้ำขึ้นมา ไป
ป้าที่ป้าทำไม
ลากหมอนช้างเธอเนี่ย
เดี๋ยว พวกเรา จะ นอน
เอาต้องเอาหมอนข้างมันด้วยนะคะเพราะหมอนข้างที่นี่20 บาท
3-40 ไม่ต้องซื้อเอามาเลย
หมอนผ้าห่มทุกอย่าง20 บาทถ้าขอเพิ่มอันละ20 บาท
ขึ้นไปตกแต่งที่นอนกันครับ
โอเคพี่เปานอนตรงไหน
ตรงครับ
พี่เปานอนตรงไหน นี่ครับที่นอน
นอนตรงข้างแม่นี่เลย
โอเคเอาฝากกดติดตามเลยครับเอาไม่ต้องหาแล้ว
เดี๋ยวจะตก
อ๋อผ้าเน่าโอ้ลืมผ้าเน่าเขาได้ยังไงโอเค เอาฝากกดติดตามอะไรครับ ฝากกดติดตามอะไรครับเอาปิดคลิปก่อน
หมอนช้าง
หมอนช้างมาแล้ว เอาฝากกดติดตามอะไรครับ
อยู่ไหน
น้องอย่าโดนปลั๊กไฟเด้
ฮะ
ฝากกดติดตามอะไรครับ
ไหนบักไฟ
พี่เปา
ห้ามโดนปลั๊กไฟไฟดูด
ฝากกดติดตามช่อง BABY อั่งเปาด้วยนะครับ เอามาปิดคลิปดีๆ
บ๊ายบา ย
สวัสดีคร
เดี๋ยวเก็บัแมส
บ
เก็บแมสก่อน
จะออกไปกินข้าวแล้วครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ตรงนี้นะคะ